นิทานเรื่องเด็กชายใต้สะพานลอย นานมาแล้ว ณ มุมหนึ่งของเมืองหลวงที่วุ่นวาย มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อปังปอน อาศัยอยู่ใต้สะพานเก่าแก่ ปังปอนไม่มีพ่อแม่ ไม่มีบ้านที่อบอุ่นเหมือนเด็กคนอื่นๆ แต่เขาก็ไม่เคยรู้สึกโดดเดี่ยว เพราะเขามีเพื่อนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นฝูงนกพิราบที่มักจะมารวมตัวกันที่คานสะพาน หรือเจ้าตูบจรจัดที่แวะเวียนมาทักทายเขาเสมอ ในทุกๆเช้าที่พระอาทิตย์ขึ้น ปังปอนจะตื่นขึ้นมาด้วยความสดใส เขามักจะเริ่มต้นวันด้วยการช่วยเก็บขยะที่ลอยมาติดอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ เขาเชื่อว่าการทำความสะอาดบริเวณรอบๆที่เขาอยู่ เป็นการตอบแทนธรรมชาติที่มอบที่พักพิงให้เขา วันหนึ่ง ขณะที่ปังปอนกำลังง่วนอยู่กับการเก็บขยะ เขาก็ได้ยินเสียงบางอย่าง มันเป็นเสียงของเด็กผู้หญิงที่กำลังร้องไห้อยู่ไม่ไกล ปังปอนรีบวิ่งไปดู และพบกับเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งกำลังนั่งร้องไห้อยู่ริมตลิ่ง ปังปอนเข้าไปถามไถ่และได้ความว่า เด็กผู้หญิงคนนี้ชื่อมะลิ เธอหลงทางกับพ่อแม่ ขณะมาเดินเล่นที่สวนสาธารณะ ปังปอนปลอบโยนเธอ และชวนเธอมานั่งพักใต้สะพานด้วยกัน เขาแบ่งขนมปังที่เขามีให้มะลิกิน และชวนเธอเล่นเกมทายคำ เวลาผ่านไปไม่นาน พ่อแม่ของมะลิก็มาตามหาจนพบ มะลิกอดปังปอนแน่น และขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือ พ่อแม่ของมะลิรู้สึกซาบซึ้งใจมาก และได้มอบของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับปังปอน พวกเขาชวนปังปอนไปเยี่ยมที่บ้าน และปังปอนก็ตอบตกลงด้วยความยินดี ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ปังปอนก็ได้มีเพื่อนใหม่เพิ่มอีกคน มะลิมักจะแวะเวียนมาหาปังปอนที่ใต้สะพานเสมอ พวกเขาสองคนกลายเป็นเพื่อนซี้กัน และปังปอนก็ไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป แม้จะไม่ได้มีบ้านที่หรูหราเหมือนคนอื่น แต่ปังปอนก็มีความสุขกับชีวิตที่เรียบง่ายใต้สะพานแห่งนี้ เขารู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามี และเชื่อว่า ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหน ความสุขก็อยู่รอบตัวเขาเสมอ และนี่คือเรื่องราวของเด็กชายปังปอน ผู้อาศัยอยู่ใต้สะพาน ผู้เปี่ยมไปด้วยความดีงามและมิตรภาพ เรื่องราวของเขาเป็นแรงบันดาลใจให้เราเห็นว่า ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ใด เราก็สามารถสร้างความสุขและเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นได้เสมอ